อ๋อดูมุมสูงครับพี่น้องฝนมืดมาแล้วมืดมาแล้ว อ๋อฝนตกแล้วพี่น้องด้านนี้ฝนตกแล้วพี่น้อง นี่ครับตรงนี้ตกมาแล้วผมฝนตกมาแล้ว นี่ครับฝนตกมาแล้วนี่ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เอา ขึ้นกันยังไงล่ะครับทีนี้ฝนตกมาแล้วฝนตกมาแล้ว นี่พี่น้อง นี่ครับฝนตกแล้วนี่ มืดมาแล้วมืดมาแล้วพี่น้องมืดมาแล้ว เรียบร้อยแล้วฝนตกแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว โอ้ ลงเม็ดปักใหญ่แล้วตอนนี้ เอา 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 ขึ้นกันยังไงครับขึ้นกันยังไงครับเอา เอา ลื่นอยู่แล้วก็มีครับลื่นอยู่แล้วก็มีครับ เม็ดใหญ่มากนะครับนี่ ร้อยแล้วเรียบร้อยเลย เอา พี่น้อง ลื่นกันเลยพี่น้องอยู่แล้วอยู่กันแล้ว มันกันเลยครับพี่มันกันเลย ยางเรเดียนนี่คิดยากแล้วยางเรเดียน โน่นครับโน่น อ๋อลงไปทำไมเนาะนี่เนาะ โอ้ไอ้ยิ้มมาแล้วเสียยิ้มครับเสียยิ้ม โอ้ มาได้หรือไม่ครับมาได้หรือไม่นอนพี่น้อง ฝนตกหนักนะครับนี่พี่น้อง เราเข้ามาในหน้ารถแล้วครับตอนนี้ ขยับรถก่อนครับขยับรถก่อน เรียบร้อยกันเลยครับช็อตเด็ดทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ อ๋อ จอดกันเป็นแถบแล้วครับตอนนี้ ติดลมกันเป็นแถบทั้งรถบด ทั้งอะไร นอน อ๋อ เราจะขึ้นบ่อนะครับมันแน่นอนครับทีนี้ นอนครับ จอดอยู่ ตรงกลางนั้นก็ยังไม่ขึ้นมาแล้วผม เรเดียนนี่เรียบร้อยเลย โอ้ลมก็ไม่ได้มาครับพี่น้อง ถ้าลมมาโอเคเลย ยืนถ่ายได้เลยครับ งานนี้ต้องพึ่งแมคโครล้วนๆแล้วครับพี่น้อง เริ่มเบาแล้วเริ่มเบาแล้ว โน่จอดอยู่โน่นก็มีพี่น้องนู่น นู่น แมคโครช่วยอย่างเดียวครับตอนนี้ครับแมคโครช่วยอย่างเดียวครับ อ้าวร่มเรามีอยู่ครับพี่น้องร่มเรามีอยู่